วิธีดาวน์โหลดคลิปบนแอป VK ลงมือถือทำง่ายๆตามมาดูได้เลยครับ แตะแอป VK ตรงนี้จะเป็นหน้าฟีดหลัก ถ้าจะโหลดคลิป แตะไอคอนคลิป ตรง Your Clip จะเป็นรายละเอียดหน้าโปรไฟล์คลิปของเรานะครับ ตรง For You จะเป็นหน้าที่ VK จัดคลิปสำหรับเรา ตรงไอคอน Following จะเป็นคลิปสำหรับคนที่เราติดตามใน VK ตรงไอคอน Trending จะเป็นคลิปที่กำลังเป็นกระแสในขณะนี้ ยกตัวอย่างจะโหลดคลิปหน้า For You ให้เราแตะไอคอนจุดสามจุดแนวนอน แตะดาวน์โหลด ตรงนี้จะเป็นความคมชัดของวิดีโอ ตัวเลขยิ่งมาก วิดีโอยิ่งคมชัดนะครับ ระบบดาวน์โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้ว วิดีโอของเราก็จะถูกเก็บไว้ที่แกลเลอรี่หรือคลังรูปภาพนั่นเองนะครับ แค่นี้เราก็สามารถดาวน์โหลดคลิปที่เราต้องการบนแอป VK ได้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ง่ายกดติดตามแจ้งเตือนหัวใจมันแชร์ครับแม่ๆครับ